สวัสดีครับผม B หกห้าสามสี่สามเจ็ดศูนย์ นาย Saksit Krittawetin นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงไมโครพลาสติกจากระบบบำบัดน้ำเสียในตัวกรุงเทพมหานคร ที่ไหลลงสู่อ่าวไทยนะครับ เป็นวิทยานิพนธ์ของปิ่นมนัสบูชา บทที่หนึ่ง บทนำ ที่มาและความสำคัญ ไมโครพลาสติกถูกสังเคราะห์ครั้งแรกในยุโรปเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม และในปัจจุบันพลาสติกกลายเป็นปัญหามลพิษได้รับความสนใจอย่างมาก เนื่องจากมีการใช้พลาสติกในอุตสาหกรรม เช่น บรรจุภัณฑ์ ยานยนต์ เสื้อผ้า เฟอร์นิเจอร์ และเครื่องมือทางการแพทย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลาสติกทั่วโลก ถึง สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านตัน ซึ่งส่วนใหญ่ผลิตในทวีปเอเชียและจีน พลาสติกแบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่ง มาโครพลาสติกใหญ่กว่า สองจุดห้า เซนติเมตร สอง เมโซพลาสติก ห้ามิล ห้ามิลลิกรัม ห้ามิลลิเมตรถึง สองจุดห้า เซนติเมตร และสาม ไมโครพลาสติก หนึ่ง ไมครอนถึง ห้า มิลลิเมตร ซึ่งไมโครพลาสติกสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ไมโครพลาสติกปฐมภูมิ และไมโครพลาสติกทุติยภูมิที่เกิดจากการแตกหักของพลาสติกขนาดใหญ่ในสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย จากการผลิตพลาสติกที่ใช้ในผลิตภัณฑ์อุปโภคและบริโภคโดยเฉพาะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว เนื่องจากขาดระบบการจัดการขยะที่ถูกต้องทำให้ทะเลกลายเป็นแหล่งสุดท้ายที่รองรับขยะเหล่านี้ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยพบว่าไมโครพลาสติกบางส่วนในสิ่งแวดล้อมจากระบบบำบัดน้ำเสีย เนื่องจากที่มีขนาดเล็กจึงไม่สามารถถูกกำจัดได้อย่าง ถูกกำจัดได้หมดในระบบบำบัด ระบบน้ำเสียจึงกลายเป็นแหล่งกำเนิดที่สามารถระบุตำแหน่งได้ โดยมีรายงานจากกรุงเทพมหานครว่าในแต่ละวันปล่อยไมโครพลาสติกออกสู่สิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมาก ส่วนไมโครพลาสติกจากแหล่งที่ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ จะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก่อนไหลลงสู่อ่าวไทย ซึ่งเป็นแหล่งน้ำกร่อยสำคัญของระบบเศรษฐกิจของประเทศ ไมโครพลาสติกมีขนาดเล็กและใช้เวลานานในการย่อยสลาย ได้สะสมในสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นในหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยมีการพบว่าไมโครพลาสติกในพื้นที่ต่างๆ เช่น ชายฝั่ง ระบบนิเวศ ป่าชายเลน รวมถึงมหาสมุทรและภูเขาน้ำแข็ง โดยงานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่ากระบวนการน้ำขึ้นน้ำลงสามารถส่งผลกระทบต่อการกระจายตัวของไมโครพลาสติกจากแม่น้ำสู่ทะเลได้ มีการตรวจพบว่าไมโครพลาสติกในสิ่งแวดล้อมและในสิ่งมีชีวิตหลายชนิด เช่น แพลงก์ตอนสัตว์ ซึ่งเป็นผู้บริโภคอันดับที่สองในห่วงโซ่อาหาร รวมถึงหอยเศรษฐกิจและปลาเศรษฐกิจ ซึ่งไมโครพลาสติกเหล่านี้สามารถส่งผ่านมายังมนุษย์ได้โดยการผ่านโดยการบริโภค อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันไม่สามารถระบุผลกระทบไมโครพลาสติกต่อมนุษย์ได้ นอกจากนี้ยังพบไมโครพลาสติกในสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ เช่น วาฬ ซึ่งได้รับไมโครพลาสติกโดยการกลืนกินในมวลน้ำ การศึกษาในครั้งนี้มุ่งเน้นการศึกษาไมโครพลาสติกที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลลงสู่อ่าวไทย โดยจะศึกษาไมโครพลาสติกที่พบในน้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสีย และจากแหล่งกำเนิดไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ เพื่อคาดการณ์ปริมาณไมโครพลาสติกที่ไหลลงสู่อ่าวไทย ซึ่งจะช่วยให้มีข้อมูลในการกำหนดมาตรการในการบริหารการจัดการและแก้ไขปัญหาขยะไมโครพลาสติกในสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ หนึ่ง หาปริมาณไมโครพลาสติกจำแนกตามตามรูปร่าง สี ขนาด และชนิดจากระบบ และชนิดในน้ำจากระบบจากโรงควบคุมคุณภาพน้ำทั้งแปดแห่งของกรุงเทพมหานคร สอง หาปริมาณไมโครพลาสติกจำแนกรูปร่าง สี ขนาด และชนิดที่พบในน้ำที่พบในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านเขตกรุงเทพมหานครก่อนลงสู่อ่าวไทย ขอบเขตของการศึกษานะครับ หนึ่ง ศึกษาปริมาณลักษณะทางกายภาพและชนิดไมโครพลาสติกในน้ำเสียสู่ระบบน้ำทิ้ง ออกจากกระบวนการควบคุมคุณภาพน้ำของกองกรุงเทพมหานครทั้ง ทั้งบีแห่ง สอง ศึกษาไมโครพลาสติกในมวลน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเข้าสู่ตัวกรุงเทพมหานครจนถึงบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดสมุทรปราการ สาม ศึกษาไมโครพลาสติกที่เปลี่ยนแปลงไปบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาในรอบน้ำขึ้นน้ำลง บทที่สอง เอกสารที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ อุตสาหกรรมพลาสติก อุตสาหกรรมพลาสติกเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม โดยพอลิเมอร์จากธรรมชาติ เช่น เซลลูโลส ผลิตเป็นแผ่นฟิล์ม ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีการสังเคราะห์พลาสติกจากปิโตรเลียมสำเร็จในชื่อว่า เบคลิไลต์ ซึ่งมีความคงทนและนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์หลากหลาย ปริมาณผลิต ปริมาณในการผลิตพลาสติกเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า ล้านตันต่อปี เป็น หกจุดเก้า ล้านตันต่อปี และ สามสิบ ล้านตันต่อปีในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ชนิดพลาสติก สามารถจำแนกออกได้สองแบบคือ จำแนกพลาสติกตามคุณสมบัติความร้อน สอง จำแนกพลาสติกตามสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติก เนื่องจากพลาสติกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งอุตสาหกรรม บรรจุภัณฑ์ วัสดุก่อสร้าง ทางสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกได้กำหนดรหัส เอส พี ไอ หรือหมายเลขผลิตภัณฑ์พลาสติกที่พบได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน ไมโครพลาสติก แบ่งออกเป็นสองชนิดตามต้นกำเนิดคือ ไมโครพลาสติกปฐมภูมิ คือเกิดจากกระบวนการผลิตที่ตั้งใจสร้างพลาสติกขนาดเล็ก เช่น ในเครื่องสำอาง สอง เกิดจากการเสียดสีหรือสึกกร่อนของวัสดุ เช่น ยางรถยนต์ ไมโครพลาสติกทุติยภูมิ เกิดจากการแตกหักของพลาสติกขนาดใหญ่ สอง การย่อยสลายที่เกิดจากกระแสลม กระแสน้ำ การย่อยสลายทางชีวภาพ หรือขบวนการทางเคมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของไมโครพลาสติกในทะเลมาจากบนบก เช่น ชุมชน และน้ำ และน้ำเสียโรงงาน สมบัติของไมโครพลาสติก ไมโครพลาสติกที่เบากว่า หนึ่งจุดศูนย์ กรัมลูกบาศก์เซนติเมตร มักลอยน้ำ ไมโครพลาสติกที่หนักกว่า หนึ่ง กรัมลูกบาศก์เมตร มักสะสมในดินตะกอน บทที่สาม วิธีการดำเนินงาน ขอบเขตในขอบเขตพื้นที่การศึกษางานวิจัยนี้ ศึกษาเป็นสองส่วน คือ ไมโครพลาสติกที่มาจากระบบบำบัดน้ำเสียในกรุงเทพ และในแม่น้ำเจ้าพระยา โรงบำบัดน้ำเสีย เก็บตัวอย่าง เก็บตัวอย่างน้ำเสียในโรงบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร แปด แห่ง ได้แก่ โรงควบคุมคุณภาพน้ำบางซื่อ โรงควบคุมน้ำจตุจักร โรงควบคุมน้ำดินแดง โรงควบคุมน้ำรัตนโกสินทร์ โรงควบคุมคุณภาพน้ำศรี ศรีพระยา โรงควบคุมคุณภาพน้ำหนองแขม โรงควบคุมคุณภาพน้ำ โรงควบคุมคุณภาพน้ำทุ่งครู โดยโดยแม่น้ำเจ้าพระยาเก็บตัวอย่างไมโครพลาสติกในน้ำ เก็บตัวอย่างไมโครพลาสติกที่ปน โดยการเก็บตัวอย่างไมโครพลาสติกของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ก่อนเข้ากรุงเทพมหานคร เขตพื้นที่จันทบุรี กรุงเทพมหานครถึง ซี พี สาม ถึง ซี พี เจ็ด นะครับ และสมุทรปราการ ซี พี วาย แปด ถึง ซี พี วาย สิบสอง และเก็บตัวอย่างหนึ่งรอบในน้ำขึ้นและน้ำลงในในสถานี ซี พี สิบ ซึ่งเป็นสถานีที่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 ได้รับอิทธิพลจากปราการน้ำขึ้นน้ำลง วิธีเก็บตัวอย่าง การเก็บตัวอย่างไมโครพลาสติกในระบบบำบัดน้ำเสียของกรุงเทพและแม่น้ำเจ้าพระยาแบ่งออกเป็นสามส่วนดังนี้ การเก็บตัวอย่างบำบัดน้ำเสีย เก็บตัวอย่างสองจุด จุดน้ำเข้า สอง จุดระบายน้ำออกหลังบำบัด การเก็บตัวอย่างแม่น้ำเจ้าพระยา เก็บตัวอย่างสองฤดู หนึ่ง ฤดูน้ำหลาก สอง ฤดูแล้ง ตัวอย่างการเก็บ ตัวอย่างการเก็บตัวอย่างในรอบน้ำขึ้นและน้ำลง เก็บตัวอย่างสองฤดู น้ำแล้งและน้ำหลากนะครับ การเตรียมอุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้เตรียมอุปเตรียมสารละลาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำประปาที่ใช้ในกรณีศึกษา โดยแผ่นกรองผ่านแผ่น โดยกรองผ่านแผ่น โดยกรองผ่านแผ่นใยแก้วขนาดรูหนึ่งไมครอน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร โดยใช้ชุดกรองเพื่อกำจัดไมโครพลาสติกกับสารละลายและน้ำที่ใช้ เครื่องแก้วเครื่องเครื่องแก้วและภาชนะทุกชนิดที่ใช้ เช่น บีกเกอร์ ขวดบรรจุตัวอย่าง และชุดกรอง ชะชะด้วยน้ำประปาที่กรองแล้ว และผึ่งให้แห้งในภาชนะที่ปิดสนิทที่ห่อหุ้มด้วย ที่ห่อหุ้มด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกจากผิวภาชนะ การวิเคราะห์จำนวนและลักษณะทางกายภาพของไมโครพลาสติก จำนวนชิ้นไมโครพลาสติกในน้ำ การนับจำนวนและระบุลักษณะทางกายภาพของไมโครพลาสติกได้แก่ รูปร่างและสี ดำดำเนินการภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ ยี่ห้อนิคอน รุ่น เอส เอ็ม แซด แปดร้อย เอ็น และถ่ายด้วยรูปกล้องแคนนอน รุ่น อี โอ เอส หก ดี ที่ติดตั้งอยู่กับกล้องจุลทรรศน์ เพื่อทดสอบว่าเป็นไมโคร เอ้ย เป็นพลาสติกหรือ เพื่อทดสอบว่า เพื่อทดสอบว่าเป็นพลาสติกหรือไม่ ด้วยการทดสอบ โดยการทดสอบเข็มร้อนเพื่อแยกชิ้นชิ้นส่วนที่ไม่ใช้ที่ไม่ใช่ไมโครพลาสติกออกจาก ที่ไม่ใช่ไมโครพลาสติกและลดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดในเชิงบวก ลักษณะทางกายภาพของไมโครพลาสติกแบ่งออกเป็นสี่รูปร่างได้แก่ เส้นใย ทรงกลม แผ่นฟิล์ม ชิ้นส่วนและรูปแบบ การศึกษาไมโครพลาสติกแบ่งสีได้หกสีได้แก่ สีใส สีขาว สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของปริมาณไมโครพลาสติกที่พบในมวลน้ำกับฤดูกาล จากผลวิเคราะห์ปริมาณและชนิดของไมโครพลาสติกที่พบในฤดูน้ำหลากและฤดูแล้ง นำมาพิจารณาอิทธิพลของฤดูกาลต่อแหล่งที่มาที่ต่อแหล่งต่อแหล่งที่มาที่น่าจะเป็นในแต่ละฤดู การเปลี่ยนแปลงของไมโครพลาสติกจากแม่น้ำเจ้าพระยาสู่อ่าวไทย น้ำขึ้นน้ำลง ส่งผลกระทบไมโครพลาสติกจากแม่น้ำเจ้าพระยา เอ้ย ไมโครพลาสติกจากแม่น้ำสู่ทะเล จากการวิเคราะห์ปริมาณไมโครพลาสติกที่พบในมวลน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาในเวลาที่น้ำขึ้นสูงสุดและลงต่ำสุดจากสถานี ซี พี วาย สิบ นำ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 มาสร้างกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณไมโครพลาสติกที่พบและวิเคราะห์ร่วมกับระดับน้ำทะเล บทที่สี่ ผลการศึกษาและวิจารณ์ผลนะครับ ไมโครพลาสติกในโรงควบคุมคุณภาพน้ำของกรุงเทพมหานคร ปริมาณไมโครพลาสติก จากรูปที่เจ็ดพบว่า โรงควบคุม เอ้ย โรงควบคุมคุณภาพน้ำบางซื่อและโรงควบคุมคุณภาพน้ำจตุจักร มีปริมาณไมโครพลาสติกน้ำเสียที่เข้าสู่ระบบบำบัดมากกว่าโรงควบคุมน้ำอื่นๆ อาจเป็นเพราะจากโรงควบคุมคุณภาพน้ำทั้งสองโรงรับน้ำเสียจากชุมชนที่หนาแน่นกว่าและมีประชากรอาศัยอยู่ในพื้นที่ ผลการศึกษาของไมโครพลาสติกในครั้งนี้ น้อยกว่าที่เคยรายงานไว้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสอง ปริมาณ สองถึงหก เท่า นอกจากนี้ยังน้อยกว่าไมโครพลาสติกที่พบในน้ำเข้าสู่ระบบของบำบัดน้ำเสียในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน สองถึงสิบสาม เท่า อาจเป็น สามเท่า โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ฟลูออเรสเซนต์ในการนับปริมาณไมโครพลาสติกขณะที่วิจัยกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ ซึ่งการใช้กล้องจุลทรรศน์ฟลูออเรสเซนต์ต้องย้อมสีไมโครพลาสติกด้วยสีย้อมฟลูออเรสเซนต์ด้วยความเข้มและอุณหภูมิและระยะเวลาที่เหมาะสม น้ำทิ้งออกจากระบบพบว่าพบตัวอย่างไมโครพลาสติกจากการวิเคราะห์ด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้น ปริมาณไมโครพลาสติกตกเฉลี่ยที่พบในน้ำทิ้งออกจากระบบแสดงบนตารางที่เจ็ดและรูปที่เจ็ดนะครับ นี่คือกราฟแสดงปริมาณไมโครพลาสติกที่โรงควบคุมคุณภาพน้ำของกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนรูปที่แปดคือรูปปริมาณของไมโครพลาสติกที่พบน้ำเสียเข้าเข้าระบบและน้ำทิ้งออกจากระบบของ ส่วนบทที่ห้านะครับ ผลสรุปสรุปผลและการวิจัย สรุปผลการวิจัย การศึกษานี้ได้วิเคราะห์ปริมาณลักษณะของไมโครพลาสติก ระบบบำบัดน้ำเสียทั้งแปดแห่งของกรุงเทพมหานครและแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลลงสู่อ่าวไทย ผลการศึกษาพบว่าไมโครพลาสติกที่เข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย มีปริมาณเฉลี่ย เก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ชิ้น ลูกบาศก์เมตร และลดลงเหลือ สี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สี่พันแปดร้อย ชิ้น ในกระบวนการบำบัดขึ้นอยู่กับประเภทระบบ เอ้ย ขึ้นอยู่กับประเภทของระบบบำบัดโดย โดย Contact Cavitation Activity Sludge มีประสิทธิภาพสูงสุดในการกำจัดไมโครพลาสติกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนไมโครพลาสติกในแม่น้ำเจ้าพระยาพบว่ามีปริมาณที่แตกต่างตามฤดูกาลโดยฤดูน้ำหลากมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าฤดูแล้ง โดยไมโครพลาสติกส่วนใหญ่เป็นเส้นใยสีน้ำเงินที่พบจากโพลิเมอร์ขนาด ยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ ไมครอน ไมโครพลาสติกเหล่านี้มีแหล่งกำเนิดสำคัญจากกิจกรรมชุมชน เช่น การซักล้างและการใช้งานผลิตภัณฑ์ที่มีไมโครพลาสติก นอกจากนี้น้ำเสียไม่ได้รับการบำบัดปล่อยผ่านสู่ลำคลอง ยังเป็นปัจจัยที่เพิ่มปริมาณไมโครพลาสติกลงในแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนไหลลงสู่อ่าวไทย แนวทางแก้ไขปัญหานะครับ หนึ่ง ปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียเพิ่มประสิทธิภาพการดักจับไมโครพลาสติกในระบบบำบัด สอง ควบคุมแหล่งกำเนิดไมโครพลาสติก ลดการใช้พลาสติกที่ปล่อยไมโครพลาสติก เช่น เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ซักผ้า สาม จัดการขยะจัดการขยะต้นทาง คือพัฒนาระบบจัดการขยะและส่งเสริมการรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดปริมาณขยะพลาสติก ข้อเสนอแนะนะครับ ควรศึกษาการแพร่กระจายของไมโครพลาสติกในน้ำ เพื่อประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในห่วงโซ่อาหาร สอง เสนอให้พัฒนาบังคับใช้กฎหมายควบคุมไมโครพลาสติกในผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและการใช้งาน ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ